แม่น้ำมูลพี่น้องเอ้ยถ่ายก็บ่เห็นตรงนี้อยู่ในรถในเรือนี่สองฝั่ง แม่น้ำมูล เราจะไปศรีสะเกษอีกแล้วพุ่นแม่น้ำมูลพุ่นนะอู้ ออกมาฝั่งวารินพี่น้อง ลงมานี่คือฝั่งวารินสำราบ เอาไปเที่ยวทุ่งนาจอนี่เป็นยัง นี่ คอสะพาน แม่น้ำมูลข้ามมาวารินสำราบ อันนี้คือฝั่งวารินพี่น้อง ตลาดวารินกัน
โกโก
ใหญ่เด้ตลาดวาริน
คลังวัสดุ
โอ้ คอฝั่งมูล นี่ นี่เรามาถึง ฝั่งวารินสำราบแล้วครับ นี่คือวารินนะครับ
สถานีรถไฟ คือฟังทางนี้
งามมาพี่น้อง นี่วารินพี่น้องวาริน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 นี่ ต้นไม้งามอ่ะ อุบลเขากำลังเฮ็ดให้มันงามนะ ปรับปรุง
กระเป๋า โดนนี่ นี่เห็นบ่สถานีรถไฟ
ใส่
เอ๊
โอ้พุ่นว่าสถานีรถไฟพี่น้องพุ่นนะ
นี่เด้นี่เด้นี่เด้
นี่สถานีรถไฟกระจึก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 สถานีรถไฟอุบลราชธานีอันนี้ออกไปอุทุมพรแม่นบ่นี่ออกไปทางนี้
โอ้ยก็ออก ออก
ไม่รู้
อ๋อ
จะวิ่งก่อนไม่รู้จะไปไหนนี่
ออกไปใส่เด้อบาทที่นี้
กันถล่มหมุนตัว
ว่าท่านออกวารินบอกว่าไปไปอุทุมพรพี่น้องเบิ่งว่า <laughs> ตาแตกบ่ได้มาโดนแห้งแล้วนะลืมหมดละ พี่น้องใหญ่เด้วารินงามบ่พุ่นนะพุ่นนะ
ว่าไว้ให้กูแน่คุณว่า
พุ่นนะโอ้ ตอนนี้เราก็จะไปเที่ยวศรีสะเกษอีก โอ้ดอกกุหลาบแม่นบ่ งามเลยดอกไม้ว้าว
เห็นบ่มันจะรอดทางรถไฟแล้วเนี่ย
มาแล้วพี่น้องทางรถไฟได้นี่ ทางรถไฟใครจะไปกรุงเทพนะ ลอดสถานีรถไฟอบล อุบลราชธานีนี่
สะพานโบราณ
นี่ มันก็ชึกจักชึกจัก
เราจะซื้อทุเรียนแล้วนะ
อ่า เขาลงยางเลยได้ถือทุเรียน
เอาไว้ข้างหลังเข้าไปหอด ไปหอดบ้านครับ
ลงบานลงปัตบานวารินชำราบ งามไว้นี่
ไม่ทันแล้วเรา
งามพี่น้องเอ้ยบ่เคยบ่ได้มาโดนน่ะเปลี่ยนใหม่หมดเลยมึงว่ะพุ่นนะ
ไปท่านในออกพระเดช สอดตะลุกันตะลัก
เสื้อจอนนี่มือปราบเด้อพี่น้องเด้อพุ่นน่ะ
ไม่เป็นไรเจ้าโจนี่มือปราบ
งามหมดน้ำทางนี่ ออกจากวารินจะไปศรีสะเกษ
เออ มีน้ำแล้วทีนี้มันสวยมันเดิน
มาได้อพี่น้องมาเที่ยวเด้อนี่ กำลังเข้าห้วยทาราชห้วยขยุงนะคะ
นี่นี่เห็นบ่ นี่ตลาด ตลาดบักซึมเฉลิมพลนี่
ใส่
นี่นี่เห็นบ่ยอด สูงๆนั่น
อ๋อ
เห็น
เอางามเลยเด้นั่นนะเจ้าวานนะ มายามนะฟังทั้งหมดก็เต็มเลยพุ่นนะ ฝนตกสิลินลินเนี่ย นี่ นาบัว อันนี้คือนาบัวนี่ งามแล้วนาบัววุ้ย เบิ่งว่า เจ้าปั้นน้ำออกพุ่นนะ
เขาศรีสะเกษ
เอา
เขต
รอยต่อพี่น้องเขต อุบลกับศรีสะเกษนี่พี่น้องนี่
เราต้องทำหนังสือเดินทาง
สู่ประเทศลาว
นี่ นี่นี่
แค่นี้
นี่เขตเอ่อวารินอุบล
เข้าสู่เขต
เขาเขตศรีสะเกษแล้วพี่น้องปึ้ม นี่นี่คือศรีสะเกษ
ไม่หนัก
เบิ่งหนาวกระเจ้าพี่น้องเบิ่งว่า ไปงมหอยไปจับปูไปดำนา หนาวกระเจ้าหลายหลายเบิ่งเนี่ยเป็นตะมวนเนาะ เข้าศรีสะเกษแล้ว ขึ้นถนนสูงๆแล้วครับ เราจะขึ้นถนนสูงๆแล้วนะครับไปแค่นี้นะ แค่นี้ก็นั่งอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ ขึ้นไปเลย ศรีสะเกษ ว้าว วิวงามเว้ย ลงจากเขาเว้ย อ่า ตอนนี้เราลงจากภูเขาเว้ย ฟูด นี่นะ
ฮัลโหล ไป
ศาลฮันนี่ศรีอีสานพี่น้องนี่
ยังว่าเพิ่น ยังว่าเพิ่นย้ายมาเลยติดทางแล้ว
ฮันนี่ศรีอีสาน
ลงไปที่ลานลงไปกราบเพิ่นหามีโชคมีลาภพากันไป
จอดทางหน้าเพิ่น แม่ฮันนี่ศรีอีสานพี่น้องนี่ ศาลเพิ่นนี่
ตะกี้อยู่ไกลบ้านก็ยังว่าเพิ่นเขาเจ้าย้ายเพิ่นมาติดทางแล้ว
มาไหว้เพิ่นพี่น้อง แม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะ นี่อยู่ไกลไกลเห็นตั้งแต่ในโทรทัศน์นี่ มาเจอเองอะเด้อ <laughs> ขอถ่ายหน่อยได้อแม่เอ้ยลูกเต่ามาเฮามาถึงเนอะมาจากกวงจากไกล ลูกมาขอโศกขอลาภขอเบิ่งบารมี ขอขอให้มี โชคมีชัยให้อยู่ดีมีแรงเด้อแม่เอ้ยสาธุ สองอันเลย สองตัว เอาสองตัวก็พอแล้วค่ะ เอาไม่ เอาแต่ก็แบบไปนะ
หมื่นหมื่นหมื่น ไปไหมไปจกไหม ศาลแม่ฮันนี่พี่น้อง ฮันนี่ศรีอีสาน เนาะ
เอาลอตเตอรี่เปิดได้เด้อแม่เด้อเอาบ่สิเปิดให้ฝนมันตก
เอาโลด
นั่นแหละมาซอยลูกซื้อแน่ มาได้จ้าเด้อ